การเพิ่มเส้นหรือกรอบลงในฟอร์มเอกสาร คลิกแก้ไขรูปแบบ เลือกรูปแบบที่ต้องการที่จะแก้ไข คลิกแก้ไขรูปแบบ หากต้องการที่จะเพิ่มเส้นให้คลิกเมาส์ขวาที่ว่างๆ Insert Line เป็นเส้นแนวนอนนะครับ หรืออาจจะ Insert Line เป็นเส้นแนวตั้ง สามารถจะคลิกเพิ่มได้นะครับ หรือในกรณีที่ต้องการที่จะเพิ่มเป็นกล่องนะครับ รูปแบบกล่องอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ก็สามารถจะเพิ่มได้ที่ตรงนี้ หรือในกรณีที่ต้องการจะเพิ่มเป็นรูปภาพก็สามารถจะเพิ่มได้นะครับ Picture แล้วก็เลือกรูปภาพนะครับ หาที่วาง เสร็จแล้วก็ยืดขยายนะครับ โดยการคลิกเมาส์ลากขยับให้มันลงตัวในจุดที่เราต้องการนะครับ